ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของพ่อดอนระยองต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันจันทร์เนาะพี่น้อง วันจันทร์ที่1กันยายน68ลาวพัฒนาออก204 088ครับเลขล่างก็ออก40เนาะพี่น้องเนาะ เป่าจนได้เนาะพี่น้องเนาะพ่อแต้มคิดว่าอยู่วันจันทร์มันเคยเป่าอีหลี88นะครับ มื้อนี้พ่อแต้มพามาตามโอ้ของพ่อ ดอนระยองงวดที่ผ่านมาก็หลุดเนาะพี่น้อง ครับวันจันทร์ที่1กันยายน2568ลาวพัฒนาพ่อดอนระยอง บนล่างวิ่งรูด2กับ3เน้นที่3มา ตอนก็มี8เนาะพี่น้องเนาะ82 86กันเบิ้ล22 33ออก88เนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่ากันมีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกนะครับ วันพุธที่3เนาะพี่น้องเนาะ ครับชัดเจนไหมพี่น้อง ครับบนล่างวิ่งรูด3กับ6นะครับ จับคู่เด่นพี่น้อง 63 74 78 04มาตัวเก่าพี่น้อง ครับเน้น63 74นะครับ463 874นะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันพุธนะพี่น้องเนาะวันพุธที่ 3 กันยายน 2568 ลาวพัฒนาพ่อดอนระยองบนล่างวิ่งรูด 3 กับ 6 มานำกันบ่พี่น้อง 3663บ่ ครับจับคู่ให้เด่นพี่น้อง 63 74 78 04ครับเลข3ตัวกะ463 874เนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อดอนมันโทรมาบอกแต่เช้าพี่น้อง นะครับ พ่อดอนลาว3กับ6ครับ63 74 78 04ครับเลข3ตัวกับ463 874เนาะพี่น้องเนาะ เอาคอยเข่าคอยให้ปัง ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โศกๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อดอนระยองเนาะครับเนาะ ครับที่ให้ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปัง ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โศกๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับเอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้มขออวยพรให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับ เอาพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม